สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง THaUpdate นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ ความเคลื่อนไหวของสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนนั้นยังคงน่าสนใจอย่างยิ่งนะครับเมื่อกองทัพรัสเซียนั้นยังคงเดินหน้ารุกคืบในทุกทิศทางภายใต้เขตปฏิบัติการทางทหารพิเศษนะครับในขณะเดียวกันนั้นทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของเยอรมนีออกมาประกาศนะครับว่ายูเครนนั้นจะไม่ได้รับระบบแพทริออตเพิ่มเติมจากเยอรมนีอีกต่อไป ความเคลื่อนไหวทั้งหมดเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ แต่ว่าก่อนที่คุณผู้ชมนั้นจะไปติดตามเรื่องราวข่าวสารทั้งหมดนั้นฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง THaUpdate กันก่อนท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารในทุกๆวันนะครับที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ของความขัดแย้งการเมืองระหว่างประเทศนะครับข่าวสารทางด้านเศรษฐกิจรวมถึง ข่าวสารสาระความรู้อื่นๆอีกมากมายนะครับ ความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นนั้นวาเลรี เกราซิมอฟเสนาธิการทหารสูงสุดของกองทัพรัสเซียได้ออกมากล่าวตามแถลงการณ์ของกระทรวงกลาโหมรัสเซียเมื่อวันที่ 27 มกราคมที่ผ่านมานะครับ โดยเขาได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมกองกำลังรบซาปัสในเขตปฏิบัติการพิเศษรับฟังการรายงานสถานการณ์ประเมินความคืบหน้าและให้คำสั่งเพิ่มเติมโดยบอกว่ากองกำลังของ หน่วยรบนั้นยังคงรุกคืบในทุกทิศทางนะครับ เสนาธิการทหารสูงสุดระบุว่ากลุ่มรบยูสของรัสเซียนั้นกำลังรุกคืบไปทางทิศตะวันตกอย่างเต็มที่นะครับมุ่งหน้าไปยังเมืองสโลเวียนในสาธารณรัฐประชาชนโดเนตภายใต้ปฏิบัติการทางทหารพิเศษพร้อมทั้งดำเนินปฏิบัติการทำลายกำลังฝ่ายตรงข้ามในพื้นที่คอนสแตนตินอฟกานะครับ ในขณะเดียวกันนั้นกลุ่มรบเซเวียก็กำลังต่อสู้เพื่อขยายเขตความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนของแคว้นซูมีและก็คาคีฟนะครับโดยตลอดช่วงหนึ่ง ที่ ผ่านมาในเดือนนั้นในเดือนธันวาคมที่ผ่านมานั้นได้ปลดปล่อยชุมชนแล้วถึง4แห่งรวมถึง ซิมินอฟการวมถึงสตาริซาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี่คือสิ่งที่วาเลรี เกราซิมอฟนั้นได้ให้ข้อมูลนะครับ แล้วก็ยังบอกว่าการสู้รบยังดำเนินต่อไปในพื้นที่รับผิดชอบของกลุ่มรบเซนส์นะครับซึ่งกำลังพัฒนาการรุกคืบในทิศทาง โดโบโพเลเยตามคำกล่าวของเสนาธิการทหารสูงสุดโดยรวมแล้วก็บอกว่ากลุ่มรบดนิโปรก็ได้ปลดปล่อยชุมชนอีกจำนวน4แห่งในเดือนมกราคม วาเลรี เกราซิมอฟระบุด้วยว่ากลุ่มรบ วอสต็อกนะครับของรัสเซียก็ได้ปลดปล่อยชุมชน4แห่งในแคว้นดนิโปรเปตอฟและพื้นที่ทางตะวันออกของแคว้นซาปอริเซียในเดือนมกราคมขณะที่กลุ่มรบซาปัสก็ได้ปลดปล่อยชุมชนในคูเปียนอุสโลวายาและยังดำเนินปฏิบัติการรุกอย่างแข็งขันใน วงกว้างตลอดแนวพื้นที่รับผิดชอบของตน ตั้งแต่เดือนมกราคมปี 2026 เป็นต้นมา กองทัพรัสเซียได้ปลดปล่อยชุมชนรวมทั้งสิ้น 17 แห่ง และเข้าควบคุมพื้นที่มากกว่า 500 ตารางกิโลเมตร ภายในเขตปฏิบัติการทางทหารพิเศษ วาเลรี เกราซิมอฟ เสนาธิการทหารสูงสุดและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม ก็ได้ให้ข้อมูลเหล่านี้กับผู้สื่อข่าว ว่านับตั้งแต่ต้นเดือนมกราคมมีการปลดปล่อยชุมชนแล้วถึง 17 แห่ง และพื้นที่มากกว่า 500 ตารางกิโลเมตร ได้อยู่ภายใต้การควบคุมของกองทัพรัสเซียเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในขณะเดียวกันนั้นคุณผู้ชมครับ ทางด้านฝั่งของบอริส พิโตริอุสรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของเยอรมนีได้ออกมาบอกนะครับว่าเยอรมนีนั้นไม่สามารถจัดหาระบบป้องกันภัยทางอากาศแพทริออตที่ผลิตโดยสหรัฐเพิ่มเติมจากคลังของตนให้แก่ยูเครนได้อีกต่อไปนะครับ โดยบอกว่าเยอรมนีนั้นได้ให้การสนับสนุนยูเครนเกินกว่าส่วนแบ่งความรับผิดชอบของตัวเองไปมากแล้ว นับตั้งแต่ความขัดแย้งในยูเครนทวีความรุนแรงขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2022 เยอรมนีเป็นผู้จัดหาอาวุธรายใหญ่อันดับ 2 ให้แก่ยูเครน รองจากสหรัฐเพียงประเทศเดียว โดยได้จัดสรรการช่วยเหลือทางทหารเกือบ 20,000 ล้านยูโร หรือว่าราวๆ 23,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ระหว่างเดือนมกราคมปี 2022 นะครับ จนถึงตุลาคมปี 2025 ตามข้อมูลจากสถาบัน Kiel Institute for the World Economy นะครับ บอริส พิโตริอุสยังระบุด้วยว่าขีดความสามารถของประเทศได้ถึงขีดจำกัดแล้ว และไม่สามารถสนับสนุนการโอนย้ายระบบป้องกันภัยทางอากาศใดๆเพิ่มเติมให้ได้อีกต่อไป เยอรมนีได้ทำมากเกินสัดส่วน โดยเฉพาะในส่วนของแพทริออตเราได้ส่งมอบไปแล้วมากกว่า 1 ใน 3 ของขีดความสามารถของเยอรมนีทั้งหมดที่มีอยู่ณขณะนี้ บอริส พิโตริอุสยังชี้ด้วยว่าเยอรมนีนั้นยังคงรอการจัดหาระบบทดแทนสำหรับอุปกรณ์ที่ได้ส่งมอบให้กับยูเครนไปแล้ว และจำเป็นต้องปรับปรุงขีดความสามารถด้านการฝึกอบรมและการซ่อมบำรุงของกองทัพตนเองด้วย ด้วยเหตุนี้เยอรมนีจึงไม่สามารถส่งมอบระบบเพิ่มเติมได้อีกต่อไป ข้อมูลจากกระทรวงเศรษฐกิจเยอรมนีเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมาระบุว่าการส่งออกอาวุธของเยอรมนีไปยังยูเครนลดลงอย่างมากในปีที่ผ่านมา โดยเยอรมนีนั้นอนุมัติการส่งมอบยุทโธปกรณ์ให้กับยูเครนมูลค่า 1,140 ล้านยูโร ระหว่างวันที่ 1 มกราคม ถึงวันที่ 8 ธันวาคม ปี 2025 ลดลงจาก 8,150 ล้านยูโร ในปี 2024 อย่างไรก็ตามครับ รัฐบาลเยอรมนีนั้นยังคงมีแผนเพิ่มความช่วยเหลือทางทหารให้แก่ยูเครนในปีนี้ โดยจะมีการจัดสรรงบประมาณ 11,500 ล้านยูโรสำหรับการสนับสนุนดังกล่าว เงินดังกล่าวก็จะถูกนำไปใช้ในการจัดหาอาวุธปืนใหญ่ โดรน ยานเกราะนะครับ รวมถึงแพทริออตเพิ่มเติมอีก 2 ระบบ ตามรายงานของ สื่อมวลชนเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมา ในขณะที่บอริส พิโตริอุสยืนยันตัวเลขงบประมาณดังกล่าว แต่ไม่ได้ให้รายละเอียดว่าการส่งมอบระบบแพทริออตนั้นจะยังคงอยู่ในแผนต่อไปหรือไม่ แต่เมื่อเดือนมกราคมวลาดิเมียร์ เซเลนสกี้ วโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนแสดงความไม่พอใจนะครับในบรรดาผู้สนับสนุนจากยุโรปที่เคยให้การสนับสนุนยูเครนนั้นดำเนินการทุกอย่างล่าช้าเกินไปในการจัดหาเงินทุนสำหรับแผนจัดซื้ออาวุธที่ผลิตโดยสหรัฐอเมริกาเพื่อป้องกันประเทศพร้อมระบุนะครับว่าความคืบหน้าในเดือนธันวาคมและก็มกราคมที่ผ่านมานั้นมันยังไม่เพียงพอต่อการที่กองทัพยูเครนนั้นจะต้องใช้รับมือกับกองทัพรัสเซีย ในขณะที่ด้านรัสเซียได้ออกมาประณามการส่งมอบอาวุธจากชาติตะวันตกให้ยูเครนมาโดยตลอดนะครับโดยระบุว่าการกระทำดังกล่าวเพียงเพื่อยืดเยื้อความขัดแย้งออกไปโดยไม่ได้เปลี่ยนแปลงผลลัพธ์สุดท้ายของสถานการณ์นะครับซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นที่น่าสนใจอย่างยิ่งนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ฟรีดริช เมิร์ซผู้นำของเยอรมนีนั้นได้ออกมาบอกนะครับว่าถึงเวลาแล้วที่เยอรมนีนั้นอาจจะต้องกลับไปเจรจาพูดคุยกับทางด้านฝั่งของรัสเซียอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะสร้างความมั่นคงร่วมกันในยุโรปนะครับและก็ตอนนี้ทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของเยอรมนีอย่างบอริส พิโตริอุสนั้นก็ออกมาประกาศนะครับว่าพวกเขาจะไม่มีการส่งเรื่องของระบบแพทริออตใดๆเนี่ยครับให้กับทางด้านฝั่งของ ยูเครนอีกต่อไปนะครับก็คงจะต้องรอดูความเคลื่อนไหวทั้งหมดทั้งมวลอีกครั้งหนึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับที่ช่อง THaUpdate นั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง THaUpdate ในทุกๆวันท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ของความขัดแย้งเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศนะครับรวมถึงการเมืองระหว่างประเทศข่าวสารทางด้านเศรษฐกิจนะครับสาระความรู้การพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆมีมาฝากกันอย่างต่อเนื่องเข้ามาแล้วท่านสามารถสมัครสมาชิกรายเดือนได้นะครับเพียงแค่เดือนละ100 บาทเท่านั้นเองหรือว่าท่านจะสนับสนุนผ่าน Super Sticker Super Chat Super Thanks ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับหรือว่าบางท่านนั้นจะสนับสนุนผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยนะครับบัญชีออมทรัพย์เลขที่บัญชีก็ 169-342-5111 นะครับ 169-342-5111 ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการร่วมสนับสนุนช่อง THaUpdate วันนี้ขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวสารจากช่อง THaUpdate ในทุกๆวันและในทุกๆข่าวครับ